ตัวเลขส่งผลในเรื่องของความรักที่ซ่อนอยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณ สวัสดีค่ะ ช่องครูทิพย์แปดเก้าห้า จะมานำเสนอเกร็ดความรู้ในวิชาโหราศาสตร์ ให้คุณได้รับรู้และเข้าใจอย่างง่ายๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องครูทิพย์แปดเก้าห้า ค่ะ ตัวเลขตัวไหนส่งผลกับความรักของคุณอย่างไร ยังย้ำอยู่เหมือนเดิมนะคะ โทรศัพท์ที่ท่านใช้งานอยู่หมายเลขนั้นเนี่ยต้องใช้มาเป็นระยะเวลาเกินกว่า หก เดือนนะคะ ถึงจะถือได้ว่าโทรศัพท์นั้นเป็นตัวตนของคุณมากที่สุด จะมาวิเคราะห์ได้อย่างถูกต้องและใกล้เคียงมากที่สุดค่ะ หลักที่เราจะนำมาใช้วิเคราะห์ในคลิปนี้นะคะ คือหลักที่หกค่ะ หลักที่หกในโทรศัพท์มือถือโดยนับจากตัวหน้ามานะคะ ในวิชาของโหราศาสตร์เนี่ยถือว่า เป็นดาวศุกร์ ดาวศุกร์ถือว่าเป็นดาวครอบครัวค่ะ ดาวครอบครัวความรัก ความสัมพันธ์ เรื่องจิตใจ เรื่องภายในความรู้สึกของเรานะคะ แล้วเลขอะไรนะคะ ที่ส่งผลต่อความรักของเราบ้าง ตัวเลขแรกที่จะนำมาวิเคราะห์นะคะ ก็คือตัวเลขศูนย์ค่ะ เลขศูนย์ในวิชาโหราศาสตร์ เราถือว่าเป็นเลขของดาวมฤตยู ดาวมฤตยูจัดอยู่ในกลุ่มของดาวบาปพระเคราะห์ ส่งผลในเรื่องร้ายๆ เรื่องที่รุนแรง เรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วมาอยู่ในตำแหน่งของความรักจะเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อมาอยู่ในตำแหน่งของความรักเนี่ยค่ะ เลขศูนย์ก็จะส่งผลให้ ท่านผู้ที่มีเลขศูนย์อยู่ในตำแหน่งของความรัก มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ของท่าน ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ค่อยดีนัก มักจะมีเรื่องที่คุยกันอยู่ดีๆก็ทะเลาะกัน มีความสุขกันอยู่ดีๆ อ้าวเปลี่ยนเรื่องกันทะเลาะกันซะแล้ว ทำยังไงล่ะคะ มันในเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น มันสร้างความหงุดหงิดและสร้างความรำคาญใจซึ่งกันและกัน และเป็นส่วนหนึ่ง ทำให้ความรักของคนเลขศูนย์เนี่ย สั่นคลอนไม่มั่นคง มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนคู่บ่อย มีแนวโน้มที่จะแต่งงานช้า หรือมีคู่ช้า ซึ่งอีกกรณีหนึ่งนะคะ คนที่มีเลขศูนย์เนี่ย คู่ครองเนี่ยมักจะอยู่ห่างไกลกัน มีคู่ก็มักจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะอยู่คนละประเทศ อาจจะอยู่คนละจังหวัด อาจจะอยู่คนละส่วนของบ้าน แม้แต่ทั้งจะอยู่บ้านเดียวกันนะคะ แต่ไม่ได้นอนห้องเดียวกัน โดยส่วนใหญ่มักมีเหตุที่จะที่จะต้องทำให้แยกจากกัน จะเจอกันเป็นครั้งคราวไม่ได้เจอกันแบบ แบบคู่โดยทั่วไป ถ้าในรูปแบบของความรัก คนที่มีเลขศูนย์เนี่ย รักส่วนใหญ่จะเป็นรักที่แตกต่าง แตกต่างในความคิดของคนทั่วไปข้างนอกนะคะ คืออยู่เนื้อนอกเหนือกฎเกณฑ์ของสังคม อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของคนภายนอก อย่างเช่น อย่างสังคมพุทธ คุณอาจจะได้เป็นแฟนอิสลาม คุณอาจจะได้แฟนคริสเตียน คือเรียกได้ว่าต่างชาติต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างความรู้ แตกต่างในเรื่องความคิดหรือที่แตกต่างในอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าจะตีความนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มอย่างเช่น แอล จี บี ที เป็นต้น ก็คือรักเพศเดียวกัน อาจจะเป็นเกย์รักทอม หรือเป็นเกย์รักเกย์ คือเป็นเรื่องของความต่าง ต่างที่สังคมเขามอง ถ้าอีกแง่หนึ่งอาจจะมองว่าเป็นความแปลก แต่สำหรับเขาเนี่ยเขาไม่มองว่าเป็นความแปลก บางคนบอกเอ๊ะตั้งแต่ฉันมีเลขศูนย์มาเนี่ย ทำไมคนที่มีความสัมพันธ์ หรือคนที่เข้ามาจีบส่วนใหญ่จะเป็นคนลักษณะนี้แบบนี้ซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะอิทธิพลของเลขศูนย์ค่ะ จึงดึงดูดความสัมพันธ์ที่แปลกและแตกต่างเข้ามาหาคุณ ถามว่าเลขศูนย์เนี่ย มันจะทำให้คุณได้ได้พบกับคนที่หลากหลาย นอกจากมันต้องใช้การปรับตัวค่ะในการอยู่ร่วมกัน ต้องอดทนมาก ต้องใช้สติมากในในการอยู่ร่วมกัน ต้องหนักแน่นพอสมควรค่ะสำหรับคนที่มีเลขศูนย์ บางทีเนี่ยการมีเลขศูนย์อาจจะมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มักเกิดได้อยู่ตลอดเวลา คุณอาจจะไม่ชอบมันอยากเปลี่ยนมัน ถ้าเปลี่ยนได้เปลี่ยนค่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนไม่ได้ อย่างที่บอกไว้ควรจะมีสติ มีความคิด มีสมาธิ คือใช้สติกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างที่มีความรักกัน เพื่อจะประคองความสัมพันธ์ความรัก ให้คงอยู่ได้อย่างนาน เพื่อแก้ปัญหาต้องหนักแน่นค่ะ ต้องหนักแน่นในเรื่องของความรัก ทำให้วิเคราะห์ได้ค่ะ ปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น อ๋อ ฉันมีเลขศูนย์อยู่ เหตุการณ์มันเกิด แต่มันเกิดไม่นานหรอกค่ะ มันเกิดแป๊บๆ เราจะประคองให้มันอยู่ยังไง ก็ต้องประคองด้วยสติ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ นี่คือการวิเคราะห์นะคะ ตัวเลขศูนย์ที่มีผลกับความรักของคุณ
ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภเลขอะไร มีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์แปดเก้าห้า นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ